ล่องทอง
ลง
ของคืนนี้
วันนี้
ของคืนนี้
บอมกับตาพลไปเที่ยว
กล่องทองกล่องทอง
ตาพลเดินผ่านหนูหนู
เฮ้ยหัวส้ม
อยู่เขาได้ลูกหมาเฉยเลยไหมกูยืนแข็งอยู่เลยยืนงงเลย
100คิวมอร์กาน่าวะไอ้1,000คิวมอร์กาน่า
ส่วนตาบอมได้มูดกับหมาเทียว
เดี๋ยวพี่ขอเปิดนะอัดคลิป
กล่องใหญ่ด้วย
กูได้หมาตัวเดียว
กล่องบอลส้ม
ไม่หวังมาก
แป๊บรอม้าก่อนรอม้าก่อน ดูไหวไหมแบบนี้
อือฮึเอาดิ
แบบนี้ไหวไหม
โอเคไหวมา
ได้
อ่ะแล้วประมาณพันกว่ามั้ง
เอาแล้วนะ
แบบถ้าพี่การเสียอะไรพี่การก็แบบเดี๋ยวให้โอนตังค์ก็ได้
พี่ขี้เกียจไปซื้ออ่ะเติ้ลมาซื้อให้หน่อยได้ปะ150 บาท
ที่หมายแล้วกูเกือบเจ๊แล้วครับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไหวอยู่ไหวอยู่ไหวอยู่อ่ะ
ไม่มีกล่องคิว
สบาย
อ่ะ
บาดอน5 วิ
ส่วนมากก็
ได้เลย
เขาวิ่งกันหรอกคนนี้ใครวิ่งเดี๋ยวกูดูคิวหรอก
เอาเลยพร้อมแล้ว
พร้อมพี่พร้อม
อย่าไปเลยเทียแปดกูอยากได้เลยตีเลยตีเลย ระวังข้างคาวนะเสกข้างคาวนะระวังบอล
ความกันอยู่เหรอคะ
ฟาร์ม
ใช่แล้วลุงใช่แล้ว
ได้หรือเปล่าสองคน
ระวังข้างคาวหลบหลบยิงยิงยิง
ยังไม่ได้
คาวยิง
ยังไม่ได้
สวยสวยสวยถ้ากล่องฟ้าเราจะต้องคาถาพิจัยนะ
ใครท่องครับ
แต่ถ้ากล่องเขียวเราเลิกกัน
เดี๋ยวพี่ท่องให้พี่เป็นคนเดี๋ยวพี่เปิดเดี๋ยวพี่
ท่องก่อนท่องก่อน
อ่ะพี่
ห้องห้องห้อง
ทรายคำทราย
เออ
คำมีคำทราย
ตุ้ม ตุ้มแปดไม่น่าเกลียด
เหี้ยก็ไม่ได้
เฮ้ย มันต้องกล่องม่วงเด้อ
กูได้แต่ใบดันไว้สัตว์
ไม่ได้เหรอ
ก็ขาวอ่ะ
ล้านห้า
อ่ะเรามี mission แล้วไป mission
ขายอยากเตะคอ
mission เสี่ยงตาย ถ้ารอดตรงนี้ได้เรารวย
ไม่รวยก็ควยเลยใช่ไหม
ใช่ไม่รวยก็รวย